เฮ็ดผัดไทยแซ่บหลายพี่น้อง ทั้งอยากเว้าสูตรผัดไทยให้ฟังเฮ็ดง่ายๆง่ายๆจ้ะ ผัดไทยกุ้ง ใส่กุ้ง ใส่ไข่ ใส่ฮอทดอก ฮอทดอกเนี่ย ฝรั่งเพิ่นมัก ใส่ฮอทดอกให้ข่อยแหน่พะนะ จานบักใหญ่ เฮ็ดง่ายๆง่ายๆเด้อค่ะ แต่ว่าแซ่บนะ แซ่บอีหลีแซ่บคือซื้อกินเจ้าอร่อยอยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทย สำหรับสูตร Lunee เนาะเฮ็ดง่ายๆผัดหอม หอมหัวใหญ่หั่นซอยเนาะ ผัดให้สุก แล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัด ใส่ฮอทดอกที่เฮาหั่นเตรียมไปแล้ว หลังจากนั้น ก็ใส่ไข่ ใส่ไข่ก็คือเกลี่ยเว้าไปนำกินไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยากเว้าให้ฟังนะว่าสูตรนี้แซ่บอีหลีจังซี่นะ พอแต่ไข่สุก เส้นที่เราอยู่ที่นี่จะมีเส้นแห้ง ก็เอามาแช่น้ำอุ่นประมาณ 30 นาที แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็น ก็เอามาผัดเนาะค่ะพอแต่มันสะเด็ดน้ำก็เอามาผัด ปรุงรส Lunee ปรุงง่ายๆนะคะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาล น้ำตาลทรายขาวทรายแดงนี่แหละ แล้วก็น้ำปลา ซอสขาว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ใส่หอดน้ำมันหอยพี่น้องค่ะ น้ำมันหอยใส่นิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสเนาะ ผงนัว แต่ว่าอันที่ Lunee ทำนี่ไม่ได้ใส่ผงนัวบ้านเราใส่ผงนัวของที่นี่ ผงปรุงรสไก่แซ่บคือกัน พริกผงนี่มาใส่ที่หลัง เพราะว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นกินพริกเผ็ดบ่ได้ ใส่พริกผง แล้วก็บีบมะนาว บีบมะนาวคนๆก่อนกินน่ะนะ มันแซ่บไหมคะ สูตรแปลกๆแต่แซ่บอร่อย เคยซื้อแบบ น้ำซอสอันผัดไทยสำเร็จรูปมาก มันละกินบ่ถืกปากแหมบัดมาเฮ็ดเอาเองผัดกินเอาเองก็คือแซ่บแท้ซั่นเด้ เป็นความโชคดีอยู่อย่าง แฟนลาวกิน ลาวมักกินข้าวผัด อาหารบ้านเฮาเนาะ กินผัดไทย ผัดหมี่ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ต้มจืด ต้มจืดวุ้นเส้นไหมคะ เป็นความโชคดีก็คือ หนึ่ง ทำง่าย สอง ถ้าเขาไม่ชอบแล้วเราต้องทำอาหารของเขาในบ้านเขาเนี่ย มันจะเป็นการทำอาหารที่ซ้ำซ้อน แต่เพิ่นเรามาเฮ็ดให้เจ้าของสินะ กินอาหารบ้านเพิ่น <coughs> กินบ่อยๆ มันก็เลี่ยนแหมพี่น้อง เดี๋ยวกิน <coughs> เอาฮอดอ่อมเนื้อออกมานำเด้นี่ <laughs> อ่อมเนื้อเมื่อวานนี่ แซ่บแซ่บ ซื้อเนื้อแบบ คุยกันสัพเพเหระนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ คุยกันสัพเพเหระ พอได้มีหมู่เว้านะ ซื้อเนื้อแบบที่เขาทำสเต็ก ที่นี่เขาจะขายเนื้อเป็นแพ็คเนาะ ทั้งชนิดเนื้อบดไหม เขาก็จะระบุเนื้ออันนี้สำหรับเฮ็ดสเต็กจั่งซี้นะ เนื้ออันนี้ อันนี้ อันนี้จั่งซี้ไหมคะ แยก แยก แยกเป็นประเภท เป็นกล่อง เป็นกล่องไว้ มันก็จะสะดวกต่อการซื้อมาปรุงอาหาร เฮาอยากเฮ็ดหยัง เฮาก็ซื้อตามที่เฮาต้องการแหม บ่ได้ไปเลือกยากว่า โอ้ย เอาเนื้ออันนี้ เอาแทนอันนี้จั่งซี้ ภูมิใจเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวแล้ว <coughs> ผู้เพิ่นกินเพิ่นแซ่บนะ กินติดมื้อก็ได้พี่น้อง ปกติอาหารบ้านเพิ่น เพิ่นสิบ่ได้กินติดมื้อเด้ กินแล้วเพิ่นสิบ่สามารถกินอีกได้จั่งซี้นะ เพิ่นก็สิว่า ข้อยกินอีกบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ คือเฮาล่ะเนาะ กินหลายมันก็เบื่อ แต่ว่าบัดอาหารบ้านเฮาเฮ็ดให้กิน ข้าวผัด เมื่อวานนี้เฮ็ดข้าวผัดน้ำพริกเผา ใส่ไข่ซื่อๆ ใส่อันมันเทศเนาะ มันหวานญี่ปุ่นนะ มันแครอทไหมคะ แต่ว่าเขาปลูกเองที่ฟาร์มออสเตรเลียนะคะ กินแซ่บ ตักให้จานบักใหญ่กินหมดพี่น้องคะ บัดนี้มื้อนี้ มื้อเช้านี่ ผัดหมี่อีกแล้ว ใส่กุ้งให้ข้อยแหน่พะนะ กินหมดอีกจานบักใหญ่อีก ยามมื้อแลงมาเจ้าสิกินข้าวกับหยัง ถามกันก่อนนะ ก่อนสิเฮ็ดนะคะ เพราะบางทีถ้าเขาไม่นึกอยากกินมันก็บ่กินจั่งซี้แหม ก็สิคือเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ แนวบ่อยากกินก็บ่กินเด้จั่งซี้นะ ถ้าเลือกได้เนาะ ขออภัยหลายๆ <laughs> ทั้งกินทั้งเงียบพี่น้องคะ เอาธรรมชาตินี่ล่ะ อันข้าวแลงเฮาสิกินหยัง ฉันว่าเนาะ ที่จริงกับข้าวฉันก็มีอยู่นะ ทั้งอ่อมทั้งอันยำน้ำตก ยำเนื้อน้ำตกเว็นนี่ ก็ยังอยู่จั่งซี้นะคะ ก็กินได้อยู่จั่งซี้นะ เฮ็ดผัดไทยให้ข้อยกินแหน่พะนะ จัดเลย จัดแล้วบัดนี้มันแซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บ คันสิเฮ็ดขั้นตอนนู่นนี่นั่นจั่งซี้ เฮ็ดคลิปวิดีโอตามขั้นตอนจั่งซี้ มันก็เราไม่ใช่ช่องที่ทำประกอบอาหารซะทีเดียวจั่งซี้นะ เป็นไลฟ์สไตล์ซะเนาะ เป็นเฮ็ดแล้วก็มาเว้ากันฟังซี้นะคะ แต่ว่าผู้เอฟซีเพิ่นติดตาม เพิ่นรอฟังเด้ ฟังเว้าให้ฟังซื่อๆ เพิ่นก็เอา เพิ่นว่า <laughs> ว่าแต่เว้าให้ฟัง <laughs> ขั้นตอนนะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะคะ เพิ่นไปลองเฮ็ดเบิ่ง เออ แซ่บอีหลีตัวหลังซี้นะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนาะค่ะ มาอยู่ต่างแดน คันได้แนวกิน คันได้กินแนวกินทางบ้านเฮา มีความสุข บ่แม่นแซ่บซื่อๆ มีความสุข อันคิดฮอดบ้านเนี่ย มันก็คิดฮอดอยู่แล้วเด้พี่น้อง อยู่ไสก็ตาม มีความสุขก็ตาม ธรรมชาติของคนน่ะ สิคิดฮอดบ้านเกิดเจ้าของนะ <laughs> แม่นอีหลีเด้อค่ะ มันก็อาจจะมีบ้างที่ผู้เพิ่นบ่คิดฮอดบ้าน บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ อยู่นี่มีความสุขดีจั่งซี้นะ แต่สำหรับ Lunee วันไหนที่คิดถึงบ้านเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากแบกเสียมลงท่ง <laughs> แบกเสียมหาบกะต่าลงท่ง แบบนั้นเลยอาการ <laughs> คักอยู่นะ ความคิดฮอดบ้าน ได้เว้าแล้วก็ส่วงจักหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ